มีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับวันนี้ผมจัดโปรสำหรับตู้ไซส์ขนาดกลางนะฮะสำหรับโรงงาน ผมผลิตใหญ่กว่านี้ด้วยตัวนี้ขนาดฟักไข่เป็ดนะครับผม หนึ่งพันแปด ฟองนะครับไข่ไก่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ฟอง ตัวในตู้นี้เป็นถาดหลุมของไข่เป็ดนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าต้องการแบบ ถาดตะแกรงเพื่อง่ายต่อการบรรจุไข่หรือจะเป็นถาดหลุมอย่างนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้า ต้องการใช้งานแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไม่แพงนะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับถังพ่นหมอกถังพ่นหมอกอย่างดีความจุน้ำสามลิตรครึ่งนะครับลูกค้าทำการเสียบท่อเหมือนทุก อี พี นะครับเสียบเข้าไปเฉยๆ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม อ่าแล้วสวิตช์ตัวนี้ลูกค้าเปิดทิ้งไว้เลยนะครับเปิดให้สุดนะครับ นะครับอ่านี้อันนี้ปิดไว้นะครับอันนี้เปิด อ่าเปิดให้สุดแค่นี้ครับจบเกมและเสร็จปุ๊บมาดูหน้า control ครับผม เป็นเมนูฟังก์ชันภาษาไทยทั้งหมดนะครับผม เบเกอร์นะครับยกเปิดเครื่อง อ่าโอเคครับถ้า ถ้าดังอย่างนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับเปิดเครื่องใหม่ไฟสถานะ alarm จะแดงเพราะว่าเขาเตือนเรื่องความร้อนไม่ถึงนะครับให้กดลูกศรลงหนึ่งทีถ้าลูกค้ารำคาญนะครับถ้าไม่รำคาญก็ไม่เป็นไร อ่ากดลงไปสวิตช์ตัวนี้นะครับพัดลมห้ามปิดนะครับตัวนี้เปิดตลอด ตัวนี้ไฟแสงสว่างเปิดก็ต่อเมื่อเราใช้งาน ถ้าเราไม่ใช้งานเราเขาปิดนะครับผม หน้าจอด้านล่างอ่าความร้อนที่ตั้งไว้นะฮะทางโรงงานผมตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับทั้งเป็ดทั้งไก่ต้องฟักเท่ากันนะครับความชื้นตัวนี้ผมตั้งเป็นของฟักไข่เป็ดนะครับ อ่า ห้าสิบห้านะครับผมแล้วก็ความร้อนจริงในตู้ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ความชื้นจริงในตู้มีอยู่ห้าสิบสามนะฮะ และด้านข้างตู้ก็เหมือนกันนะครับมีความร้อนความร้อนความชื้นระยะการฟักของอ่า แต่ละชนิดที่ลูกค้าจะใส่เข้าไปในตู้นะครับผม โอเคครับมาดูถาดครับผม ตู้นี้จะมีทั้งหมดแปดชั้นฟักนะครับไม่มีไม่มีชั้นเกินนะครับอันนี้เป็นของลูกค้าสั่งพิเศษของคุณเมธาสิทธิ์นะครับผมตู้นี้ ยังไม่ได้จัดส่งก็เลยขอยืมรีวิวก่อนก็แล้วกัน อ่าฟักไข่เป็ดได้นะครับตอนหนึ่งชั้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกฟองนะครับแปดชั้นก็จำนวนหนึ่งร้อย สี่ฟองหนึ่งร้อยแปดฟองนะครับขอโทษทีถ้าเป็นไข่ไก่จะได้ชั้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกฟองแปดชั้นก็จะคือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ฟองนะครับผม วันนี้ ทางร้านได้จัดนะครับแถมฟรี อุปกรณ์นะฮะเป็นเครื่อง control หนึ่งตัวนะครับ control พร้อมชุดสายเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้มูลค่าเกือบ สองพัน นะครับผม <coughs> ถังพ่นหมอกนะครับ มูลค่าก็เอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับคือให้ลูกค้าไปเก็บเป็นอะไหล่เบื้องต้นไว้ก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนที่ลูกค้าใช้งานหนึ่งปีเนี่ยทางโรงงานผมผลิตอ่ารับประกันให้อยู่แล้วหนึ่งปีภายในหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเสียหายเนี่ยทางร้าน เปลี่ยนให้ฟรีนะครับอะไหล่นะครับผมฟรีอะไหล่ฟรีค่าช่างนะครับผมภายในหนึ่งปีนะครับนอกเหนือจากนั้นฟรีค่าแรงแต่ไม่ฟรีค่าอะไรนะครับหลังจากหนึ่งปีที่ลูกค้าใช้งานไปแล้ว การใช้งานตัวตู้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวบังคับถาด ไม่ว่าจะเป็นถาดขึ้นหรือถาดลงนะครับให้กดตัวนี้ค้างสังเกตไฟ up down นะครับอ่าลองดูครับ กดครั้งที่หนึ่งอ่าไฟ up ติดครับผมถาดขึ้น นะครับลูกค้าถนัดเลี้ยงไข่ลูกค้าก็ปล่อยมือได้เลย อ่าอันนี้ถ้าลูกค้าถนัดปุ๊บลูกค้าก็บรรจุไข่เข้าไปได้เลยนะครับบรรจุเสร็จแล้วก็ปิดตัวตู้ไม่ต้องไปกดอะไรเดี๋ยวตัวเครื่องอาจจะทำงานอัตโนมัตินะครับผมถ้าลูกค้าต้องการกดลงลูกค้าก็กดสวิตช์ตัวเดิมนะครับกดลูกศรขึ้นนะครับ กดค้างนะครับคำว่าดาวติดเห็นไหมครับถาดเลื่อนลงแล้ว โอเคครับถ้าลูกค้าถนัดลูกค้าก็ปล่อยมือแล้วบรรจุไข่ได้เลยนะครับตัวนี้ตั้ง แล้วแต่ บุคคลใช้งานนะครับว่าจะหยุดตรงไหนนะครับผม โอเคครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ตู้ฟักไข่ตาช่างหนุ่มนะครับเป็นเบอร์สายตรงผมเลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่นะครับหรือ Facebook ที่ตู้ฟักไข่ตาช่างหนุ่มพิษณุโลกไลน์ก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่นะครับสวัสดีครับ